แมวอยากออกไปชมสวน
Hard degrees. Hard to imagine.
พาพ่อไปใส่เสื้อไป พาพ่อออก
Right, come on then.
หนาวนะ Tiki How many degree did you check this morning? 5
Five, yes.
5 องศาเมื่อเช้านี้
Ready? Go. Come on, go. Not even the window open.
บังคับไม่ออก หนาวนะนั่นน่ะนั่นเว้นหนาวมากเลย 7องศาละ ทิกิสู้มากเลย หนาวไหมเนี่ยแมว7 องศาหนาวไหม ขนพองเลย ขนพองเลย เออ Tiki you fluffed up. Her hair fluffed up because it's cold.
Come on then. You want to go on the grass?
ไป
It's wet, isn't it?
บ่น complaining อะไรทิกิ Go see daddy. ไป go see daddy.
Quite pleasant, actually.
มาละฝนลงเม็ดแล้วหนาวไหมหนาวไหมเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหมแมวหนาวแมวหนาวเอ๊ะเย็นเย็นเย็นอุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิ 10 1 2 3 13 องศา กี่ไปไหมไปไหมอุณหภูมิ5 องศานะมาดูว่าแมวจะไปไหมไปหนาวไหมลูกเฮ้ย หนาวแล้ว ไปเปล่า หืม ไปเปล่าวันนี้ ไม่ไป เออ หนาวใช่ไหมล่ะ อยู่ที่กี่องศา 9 องศาเอง 9 องศาเอง Tiki เปลี่ยนใจแล้วเหรอ อยากออกมาก หนาวมาก ดูดิแมวจะออกไหม เย้ย มันหนาวมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่บ้านเราไป Good girl ดีมาก ไม่หยุดร้องไม่หยุดจนกว่าจะได้ออก นี่รองเท้าต้องเตรียมไว้ที่ประตูเลยค่ะ เพราะว่า วันวันหนึ่งนางงามเข้าออกอย่างกับ 7-Eleven อ้าว come on มาเปล่า
Well done, Mummy.
ดูดิอุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้ วันนี้อุณหภูมิ 5 6 7 8 8 องศา 8 องศาสู้ไหม Tiki เอ๊ะ สู้สู้ไหมลูก 8 องศา สบายมากใช่ไหม Tiki อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเมื่อกี้นี้ ตอนเพิ่งลงมาจากบ้านมันประมาณ5องศา Tiki หันหลังก๊อบกลับเข้าบ้านเลย เออ หนาวเปล่าไป ถ้าหนาวก็เข้าบ้าน อ่ะไม่หนาวโอเค เป็นแมวที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรใช่ไหมลูก เออ ไปคนเดียวเลยนะบนหญ้านะมันเปียกมามีไม่ไปนะ หนาวจนไอออกปาก มันเลือกเดินตรงฝั่งที่มีแดดจะได้อุ่น ตูดหมึก อุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้ อุณหภูมิ วันนี้ 1 2 2องศา โอ้โห มีหน้าละหมอก เต็มเลย กลับเข้ามาแล้วอย่างไว <laughs> หนาวใช่ไหม นี่เตรียมผ้าห่มว่าจะไปยืนดู Tiki เฮ้ย เย็น เย็น ไปอีกเปล่า ฮะ Tiki ไปอีกไหม ไป2องศา ไม่ไป ไม่มาใกล้ประตูด้วย ไปไป ไปดูไป ไปเที่ยว ไป ไป2องศาลูก2องศาเอง <laughs> 2 degree
Is it?
เออฮะ หิวไม่เชื่อว่า2องศา
Yeah, it is. <laughs>
<laughs> หนาวไหม Come on มาเร็วมามีกอดเร็วให้หายหนาวเร็ว หิว เปิดฮีเตอร์ยังหิว Heater is on yet? มานั่งนี่มาลูกมาใกล้ฮีเตอร์เนี่ย Tiki นั่งใกล้ฮีเตอร์นี่มา
21, it's 21 degrees in the kitchen, baby.
Yes. อ่ะเฮีย นี่นั่งใกล้ฮีเตอร์ลูกอุ่น อุ่นสบาย
Come on. Here we go. Oh.
หนาว ไอออกปากเลยนั่งเฝ้าแมว อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเป็น 4 องศาแล้ว Tiki เลย ลุย สู้หนาวไหม Tiki 2 องศาไม่สู้ 4 องศาสู้อยู่ใช่ไหมลูก เฮ้ยสลิดขาใหญ่เลย ไปเดินบนหญ้าเปียกๆมาใช่ไหมลูก พอยัง พอแล้วก็เข้าบ้านเร็วเดี๋ยวแมวไม่สบายไป ไปเปล่าฝนตก ฮะ ฝนตกด้วยหนาวด้วยเนี่ย เออ